นี่อรุณสวัสดิ์ตอนอากาศรุ่ง แสงพระอาทิตย์ขึ้นนะครับ นี่ก็คือ ดอกทานตะวันนะครับใครเคยเห็นบ้างนะครับ นี่ดูปกติเขาบอกว่าหนึ่งต้นเนี้ยมันจะมีแค่หนึ่งดอกนะครับแต่นี่คืออยู่ที่วัดบ้านกาสมบูรณ์นครเชียงตุงรัฐฉานนะครับนี่ ของเรานี่มีเม็ดทานตะวันหนึ่งต้นมีอยู่เจ็ดดอกนะนับดูนะหนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดอ่ะทำไมเยอะจังโอ้ไม่ใช่ไม่ใช่หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ด นะครับ สองสี่หก สอง สี่หก ทำไมเยอะจังอ่ะ เดี๋ยวก่อนเดี๋ยวก่อน เฮ้ยมามาเจอนับกันเนาะมันมันจะได้รู้สึกว่ามันน้ำเนื้อเก่าอ่ะ ใช่เหรอ ทำไมรู้สึกว่ามันเยอะกว่าปกติอ่ะ หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าทำไมมีไปเก้าแล้วอ่ะ เอ้า มีเก้าครับ <laughs> วันเมื่อเมื่อเมื่อวันซืนนี้มีแค่เจ็ดนะครับ ทำไมวันนี้มีถึงเก้าอุ้ยเพิ่มปริมาณรัชกาลที่เก้าแล้วเปล่าเนี่ย <laughs> ไม่น่าจะคนละอย่างเนาะเฮ้ยสุดยอดมากเลยนับดูนะหนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า มีเก้าดอกครับ แต่ไอ้ต้นเนี้ยเหอะดูดิไอ้ต้นเนี้ยมันมีแค่ดอกเดียวเห็นไหมเออมันปกติมันควรจะเป็นอย่างนี้ แต่ไอ้ตรงเนี้ยมันมีแค่มันมีเก้า เป็นเม็ดทานตะวันจริงๆนะครับนี่ ไม่เชื่อดู นี่ เม็ดทานตะวันจริงๆนะครับ มีถึงเก้าดอกต่อหนึ่งต้นนะครับดู หนึ่งต้นจริงๆเห็นไหม นะครับนี่อยู่ที่วัดบ้านกาดสมบูรณ์นครเชียงตุงนะครับอันนี้ก็เป็นแปลงผักของเราก็มี พวกต้นหอมนะครับเอาไว้ทำปรุงอาหารแล้วก็เป็นพริกเป็นอะไรนั่นก็เป็นต้นงานะครับ นี่ คือ คือเมล็ดมันออกนะคือไม่ได้ปลูกนะครับแต่มันเมล็ดมันตกแล้วมันออกเองนะครับ นี่แล้วก็มีแค่สองต้นในทั้งวัดนะครับเราไม่ได้ปลูกมันทั้งวัดเนี่ยมีแค่สองต้น ดู นะครับ ไม่มีนะครับ มีแค่สองต้นนี้จริงแต่ว่าปลูกผักอย่างอื่นมีนะครับแต่เม็ดทานตะวันนี้ไม่มี เมื่อก่อนเนี่ยคือตรงนี้มันมีหินอยู่ตรงนี้แล้วก็ไม่มีต้นฟักทองนี่ก็ออกเองนะครับ ก็เลยอาจจะเป็นเพราะว่าช่วงกลางพรรษาหรืออะไรเม็ดทานตะวันที่เขามาถวายก็ มีการกิน ซ้ำเนี่ยนำมากินมาฉันมาอะไรอย่างเงี้ยก็อาจจะตกแถวนี้หรือเปล่าไม่รู้นะครับแต่ว่ามันออกเองนะครับคือไม่ได้ปลูกมันนะครับ มีเจ็ดดอกนะครับ เจ็ดดอกนะครับ นี่ดูนี่ ถ้าใครจำโรงครัวนี้ได้ก็จะรู้แล้วนะครับว่านี่คือ ที่วัดบ้านกาดสมบูรณ์นะครับ นี่ก็เป็นการปรุงอาหาร <laughs> นี่เป็นการปรุงอาหารอยู่แล้วนะครับ ก็มี มีไก่กุ๊กกุ๊ก
昨天上过来的。
ครับนั่นก็เป็นทุ่งนาเขียวขจีนะครับ อากาศสวยๆแบบนี้เลย นี่ นี่ ทำเสร็จแล้ว
那么大不哦么？
ควันกระจายนะครับ อ่านี่มาดูต่อนะครับ นี่คือพระวิหารของเรา นั่นเด็กน้อยก็กำลังทำ ปักเย็บอยู่ตรงนั้น นะครับนี่ก็เป็นมะเขือของเราเยอะแยะมากมายเป็นมะเขือยาวนะครับ แต่ตรงเนี้ยไฮไลท์อยู่ตรงนี้แหละอันนี้คือฟักทองของเรา เป็น ฟักทองนะครับฟักทองแล้วก็เม็ดทานตะวันนี่ครับ สุดแปลกเลยนะครับ ไม่รู้ว่าที่อื่นจะเป็นอย่างนี้หรือเปล่าแต่ว่าผมไม่เคยเห็นที่มันมีหนึ่งต้นแล้วก็มีเก้าดอกอย่างนี้นะครับ เมื่อวันซืนเมื่อวันก่อนนะครับเมื่อวันศีลที่แล้วเอ่อผ่านมาก็ประมาณ สามสี่ วันนะครับคือมันมีเจ็ดดอกนะครับ แต่วันนี้มานับดูแล้วมีเก้านะครับ รวมกับไอ้ตรงนี้ก็เป็นสิบนะแต่ว่าอันนี้อีกต้นหนึ่งไม่ไม่เกี่ยวกันนะครับ เม็ดทานตะวันนะครับมีอยู่เก้าดอกนะหนึ่งต้นนะครับ เพราะฉะนั้นก็ขอลาไปด้วย การ มหัศจรรย์ของ อ่าต้นทานตะวันนะครับซึ่งไม่ได้ปลูกนะครับออกเองแล้วก็มีแค่สองต้นนี้นะครับที่วัดบ้านกาสมบุญนครเชียงตุงรัฐฉาน เมียนมานะครับ